ชุดนวนิยายผจญภัยลี้ลับในป่าดงพงพีเมืองไทย ล่องไพร ตอนทางช้างเผือก จากบทประพันธ์ของน้อยอินทนนท์ บทที่ 19 สู่หรรษา ทันใดที่พ้นรัศมีของลมร้อนและอันตรายจากการลุกลามของเปลวไฟ ขึ้นไปถึงเนินสูงกลางช่องเขานั่นเองกะเหรี่ยงชราก็ทรุดลงนั่งพลางหันไปดูภูมิประเทศข้างล่างที่เราจากมาแล้วก็ถอนใจ ใครจะคิดบ้างว่ามันจะเป็นไปได้แกพึมพำตาเกิลจุดบ่อน้ำมันยางเหล่านั้นขึ้นก็เพื่อจะขู่ให้นาโก้ส่งตัวคุณนายหันสาวดีกับพวกอีหนูเหล่านี้ลงมาจากยอดไม้เท่านั้น ไม่รู้เลยว่ามันจะกลายเป็นคลอกคนลิงคนข้างเหล่านั้นตายทั้งขยงตาเกิลไม่ได้มีเจตนาจริงๆนาย เปล่ามันไม่ใช่ความผิดของแกหรอกตาเกิลข้าพเจ้าว่าถึงแกจะจุดป่านั่นขึ้นหรือไม่จุดฉันก็คิดว่าเรื่องมันคงจะลงเอยอย่างนี้แหละเพราะว่าเป็นความประสงค์ของอัปสรเขาเสียแล้วที่จะทำอย่างนั้นบลันฮิลชมิดซึ่งยืนกอดหันสาวดีอยู่ถัดไปไม่ได้เอ่ยอะไรเลยนอกจากมองดูควันไฟที่พุ่งขึ้นมาจากป่าข้างล่าง ไม่มีใครบอกได้ว่าเมื่อมันไหม้ต้นยางเหล่านั้นสิ้นเชื้อและพุ่มไม้กับเถาวัลย์ซึ่งอยู่ใกล้มอดหมดแล้วจะลุกลามต่อไปหรือไม่บางทีความชื้นแฉะของพื้นดินที่ปกคลุมไปด้วยใบไม้เน่าก็อาจจะจำกัดบริเวณความเสียหายไว้ได้บางทีความสดของป่าก็อาจจะป้องกันไม่ให้มันลุกลามกินเนื้อที่อีกต่อไป อย่างไรก็ดีจากสีหน้าและในตาของหล่อนข้าพเจ้ารู้ว่าความคิดของบลันหินไม่ได้อยู่ที่ไฟป่าเหล่านั้น ถึงหันสาวดีและบริวารของเธอก็เช่นเดียวกัน อวสานของอัปสรเป็นความเศร้าอย่างใหญ่หลวงอยู่แล้วแม้กระนั้นมันก็ยังไม่สยดสยองและอเนจอนาถเท่ากับการตายหมู่โดยจงใจเจตนาของมนุษย์วานรเหล่านั้นฉันจะเขียนลงไปในรายงานการเดินทางของฉันอย่างไรในตอนนี้หล่อนพึมพำ หนทางที่ดีข้าพเจ้าเอ่ยอย่าเขียนจะดีกว่าเพราะจะไม่มีใครเชื่อคุณหรอก ศาสตราจารย์สาวชาวเยอรมันพยักหน้าขาก็อาจเป็นได้เมื่อฮีแรมบริกัมค้นพบเมืองป้อม มาจูปิกชูบนเทือกเขาเอนดิสในเปรูซึ่งมีอายุนานกว่า 6,000 ปี ชั้นแรกก็ไม่มีใครเชื่อเขาหรือแม้แต่เรื่องราวการผจญภัยในลุ่มน้ำอเมซอนที่ฉันเขียนไปลงอันเกไมไซตุงคนอ่านก็ยกมืออุดปากหัวเราะแต่เดี๋ยวนี้สิ่งเหล่านั้นก็เป็นความรู้ธรรมดาสามัญสำหรับคนทั้งโลกไปแล้ว หล่อนถอนใจอีกคะคุณศักดิ์เป็นการยากที่จะให้ใครเขาเชื่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแก่เราครั้งนี้ได้นับแต่ติดตามช้างเผือกขาวผ่องเหมือนหิมะตัวนั้นมาการพบกับหันสาวดีในเมืองถ้ำใต้ภูเขาการผจญภัยของเรากับมนุษย์วานรเหล่านี้เรื่องของอัปสรผู้ตกเป็นทาสของความรักและความอาฆาตนาโก้ผู้อาจจะเป็นชาวป่าอยู่ในสภาพกึ่งสัตว์กึ่งคนแต่ก็หนีไม่พ้นจากแรงดำกฤษณาการฆ่าตัวตายหมู่ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นไปอย่างเหลือเชื่อแต่เมื่อมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงฉันก็จะต้องบันทึกลงไปในรายงานการเดินทางของฉันครั้งนี้การที่ใครเขาจะเชื่อหรือไม่ไม่ใช่เรื่องของเราแต่เป็นเรื่องของเขาซึ่งเวลาเท่านั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์ต่อไปในอนาคต เราทั้งหมดออกเดินทางต่อไป หลังจากพักผ่อนพอหายเหนื่อยแล้วตามแนวทางที่ผ่านมาเมื่อวานความอิดโรยที่หันสาวดีและสาวกของเธอได้รับจากความตื่นเต้นแต่คืนวานและความหิวโหยเพราะนอกจากผลไม้แล้วอาหารอื่นใดเกือบไม่ตกถึงท้องเลย ทำให้การเดินทางของเราเป็นไปอย่างล่าช้าแม้กระนั้นก่อนพระอาทิตย์จะตกดินเราก็มองเห็นยอดเขาซึ่งหันษาตั้งอยู่ ปรากฏอยู่ในระหว่างทิวไม้ข้างหน้า ป่าทั้งป่าซึ่งเงียบเชียบเมื่อตอนขาไปในขณะที่กลับเต็มไปด้วยชีวิตทั้งลิงทั้งค่างไต่ยั้วเยี้ยอยู่ตามยอดไม้และเก้งกวางที่ผ่านหน้าเราไป ครั้งหนึ่งตาเกิ้ลยกปืนขึ้นหมายจะยิงกวางใหญ่ตัวหนึ่งซึ่งบังต้นไม้เบิ่งมองดูพวกเราด้วยความสนใจเหมือนเพิ่งเคยเห็นมนุษย์เป็นครั้งแรกขณะนั้นเองหันสาวดีจึงได้เอ่ยขึ้น ฉันขอเสียทีวันนี้เห็นความตายมามากแล้ว แต่มันจะเป็นอาหารของพวกเราทุกคนนะคุณนายกะเหรี่ยงชราค้าน ฉันกับพวกเด็กๆเหล่านี้ทนได้อดใจเอาอีกหน่อยไม่ได้เหรอเมื่อถึงที่อยู่ของเราแล้วน้ำท่าอาหารถมไป งั้นก็ตามใจคุณนายตะเกิลยักไหล่เวลาเนี่ยตะเกิลเองไม่มีกระจิตกระใจอยากจะฆ่าแกล้งอะไรเหมือนกันนอกจากในเวลาจำเป็น อย่างไรก็ดีกว่าเราจะผ่านป่าสุดท้ายถึงเชิงเขาและปากทางเข้าสู่นครถ้ำเวลาก็พลบค่ำแต่ครั้งหนึ่งเมื่อถึงแล้วหน้าที่ของตาเกิลในฐานะคนนำทางก็หมดไป สาวกของหันสาวดีวิ่งขวักไขว่บ้างก็ล่วงหน้าไปทำธุระเตรียมข้าวปลาอาหารหันสาวดีนำเราตรงไปยังห้องของเธออย่างระทดระทวยเมื่อมองเห็นประจักษ์พยานของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังคงอยู่ในสภาพเดิมเหมือนเมื่อเราจากไปแต่ทันทีที่บลันหินชมิดประคองให้เธอนั่งลงบนอาสนะนั่นเองหันสาวดีก็ดูเหมือนจะควบคุมสติได้หันไปยิ้มละไมกับศาสตราจารย์สาวชาวเยอรมัน ในที่สุดเธอเอ่ยท่านก็พิสูจน์ให้เราเห็นว่าท่านถูกและฉันผิดฉันพยายามบอกเธอมาตั้งแต่แรกแล้วว่าฉันไม่ใช่นันทาวดีตามที่เธอเข้าใจบราวน์หินชมิดว่า หันสาวดีสั่นศีรษะไปมาช้าๆยิ้มอย่างเศร้าๆเปล่าเราไม่ได้หมายถึงข้อนั้นท่านจะเป็นนันทาวดีตามที่ฉันเข้าใจหรือไม่ไม่สำคัญเพราะสำหรับเราท่านจะเป็นนันทาวดีต่อไปแต่เราหมายถึงเรื่องที่เราสนทนากันในวันก่อนในคืนที่นาโก้และมนุษย์วานรของเขามาลักพาตัวเราไป เธอหมายความว่าอะไรหันสาวดี ชีวิตนี้ไม่มีค่าอะไรเลยเมื่อปราศจากความรักและคนรักเธอบอกฉันไว้ในวันนั้น หันสาวดีตอบช้าๆฉันเพิ่งมาได้คิดในครั้งนี้เองว่าสูญเสียอะไรไปบ้างเมื่อปราศจากอัปสรเขาเราอยู่ด้วยกันมานานจนฉันรู้สึกเหมือนเราร่วมสายโลหิตเดียวกันมาไม่ใช่ลูกก็เหมือนลูกไม่ใช่น้องก็เหมือนน้อง ฉันแน่ใจว่าถึงอัปสรก็รู้สึกต่อเธออย่างเดียวกันบลันหินพึมพำความกดดันของอารมณ์ที่ถูกควบคุมมานานจนมันพุ่งขึ้นอย่างช่วยไม่ได้ชั่วครู่หนึ่งเท่านั้นที่ทำให้เขาวิปริตผิดไปจากอัปสรตัวจริงกระทำแต่ในสิ่งที่ไม่น่าจะกระทำลงไป หันสาวดีพยักหน้าช้าๆฉันรู้ในข้อนั้นฉันรู้และก็ให้อภัยเขาหมดแล้วอะไรในโลกนี้เล่าจะรุนแรงเท่ากับดำกฤษณาและความอาฆาตคนเราไม่มีวันจะหนีพ้นธรรมชาติแม้แต่ฉัน งั้นมันก็เป็นความจริงอย่างอัปสรเขาเล่าบลาหินมองหน้าหล่อนเขม็งในเรื่องอะไร ผู้ชายคนนั้นนักท่องเที่ยวที่หลงทางเข้ามาที่นี่ พอทีหันสาวดีโบกมือห้ามสายตาเหม่อข้ามศีรษะเราไปยังช่องหน้าต่างที่เลยเห็นแต่ดวงดาวระยิบระยับอยู่ในท้องฟ้ากระแสลมเย็นก็พัดเข้ามาไม่ขาดสาย เพียงเท่านั้นฉันก็เข้าใจ อัปสรไม่เคยรู้ความจริงเลยจนนิดเดียวในการตายของเขาเปล่าไม่ใช่เกิดจากการกระทำของฉันมันเป็นการกระทำของผู้ชายคนนั้นเองเขาหลงไหลใฝ่ฝันในตัวฉันเมื่อไม่สมประสงค์ก็ฆ่าตัวตาย แล้วเธอก็ฝังเขาไว้ใต้อาสนะนี้งั้นเหรอหันสาวดี สีหน้าของบลันหินไม่ได้เปลี่ยนแต่เสียงของหล่อนบอกกังวานเย้ยเยาะ หันสาวดีถอนใจใช่เธอตอบช้าๆอยากรู้ไหมล่ะว่าเพราะอะไร ทิ้งระยะหน่อยหนึ่งขณะที่หันมามองตาบลันฮิลเมื่อเห็นหล่อนนั่งนิ่งเธอก็กล่าวต่อไป ฉันฝังศพเขาไว้ที่นี่ไม่ใช่ในฐานคนรักหากอนุสาวรีย์ของชีวิตสำหรับเป็นเครื่องเตือนใจ ว่าฉันหวุดหวิดก่อการพ่ายแพ้ใจตนเองเพียงใด อนุสาวรีย์ที่จะเตือนใจให้ฉันได้คิดอยู่เสมอว่าความรักของผู้ชายมีแก่นสารอะไรนักหนา นอกจากการแสดงออกของภาวะจิตชั่วแล่นและความเห็นแก่ตัวความมัวเมาไร้เหตุผลแต่ถ้าคนเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงเผลอตัวตกเข้าไปอยู่ในอิทธิพลของมันชีวิตทั้งชีวิตก็สลายคุณงามความดีที่สร้างสมมาแต่ครั้งใดๆจะย่อยยับการบำเพ็ญกรณีเพื่อประโยชน์สุขของชาวโลกทั่วไปก็จะกลายเป็นเพ่งเล็งแต่ประโยชน์สุขส่วนตนฉันทนรับความรักอย่างนั้นไม่ได้หรอกชีวิตฉันไม่ใช่เกิดมาเพื่อความฟุ่มเฟือยอย่างนั้น เธอหันหน้าอันซีดขาวกลับมาหาบลันหินอีกข้าพเจ้าอดสังเกตไม่ได้ว่าในตาทั้งคู่ของเธอคลอไปด้วยน้ำตา คราวนี้ท่านพอจะเข้าใจฉันหรือยังบลันหินชมิดหันมาสบสายตาข้าพเจ้าเราอ่านความคิดซึ่งกันและกันออกหล่อนหันกลับไปหาหันสาวดีพยักหน้าช้าๆฉันคิดว่าฉันพอเข้าใจหันสาวดีหล่อนตอบแต่ขออย่าให้เราหวนกลับไปคิดหรือพูดถึงเรื่องที่แล้วมาจะดีกว่าปัจจุบันและอนาคตต่างหากที่สำคัญเราต่างฝ่ายต่างมีงานรออยู่ข้างหน้าเธอเกี่ยวกับสวัสดิภาพของสาวกเหล่านี้และเราจะต้องติดตามพรรคพวกที่พลัดกันไปกับการติดตามช้างเผือกตัวนั้น ที่เนี่ยจะไม่เหมือนเก่าอีกต่อไปสำหรับฉัน หันสาวดีพึมพำอย่างเลื่อนลอยเธอนิ่งอยู่ครู่ใหญ่ๆแล้วก็ยักไหล่ แล้วพยายามยิ้มอย่างเศร้าๆ จริงเราไม่ควรจะนึกหรือพูดถึงอดีตอีกต่อไป ปัจจุบันและอนาคตต่างหากที่สำคัญกว่าดีละเริ่มต้นที่ปัจจุบัน ในขณะนั้นเองสาวกของเธอสองคนก็ยกภาชนะใส่อาหารเดินเข้าประตูห้องมา หันสาวดีหัวเราะน้อยๆเมื่อหันไปเลยเห็นเริ่มต้นที่ปัจจุบันเธอทวนประโยคนั้นฉันคิดว่าสิ่งแรกที่เราควรจะกระทำก็คือกิน ตาเกิ้ลได้ฟังก็ถอนใจตาเกิ้ลนิ่งฟังคุณนายก็แหม่มขายาวพูดกันมานานแล้วเพิ่งได้ความตอนนี้เอง อาหารมื้อนั้นอาจจะมีไม่มากอะไรนักนอกจากมันนึ่งซึ่งบดจนเหลวเหมือนตะโก้มีรสเค็มและเผ็ดร้อนด้วยดีปลีเล็กน้อยแต่มันก็อร่อยสำหรับเราอย่างนานทีปีหนจะได้พบเพราะความหิวกระหายมาหลายชั่วโมงชั่วเวลาไม่ช้าไม่นานต่างก็อิ่มหนำสำราญไปตามๆกัน เมื่อตามด้วยน้ำผลไม้กลั่นอีกคนละเหยือกดินทั้งสิ้นที่เหลืออยู่ให้เราต้องการคืนนอน แล้วเราก็บอกหันสาวดีออกไปตามนั้น ฉันรู้ว่าทุกคนอิดโรยมาตามๆกัน หันสาวดีว่าแต่ฉันก็รู้ด้วยว่าพวกท่านกำลังคิดถึงอะไรท่านคิดถึงเพื่อนท่านที่พลัดกันไป ท่านคิดถึงช้างพลายเผือกผ่องตัวนั้นและถิ่นที่อยู่ของมันดีละถ้าท่านอยากจะรู้เราก็จะให้ท่านเห็นบางทีอาจจะเป็นหนทางทำให้ท่านหมดกังวลใจและก็หลับสบายเต็มคืนก่อนที่จะจากพวกเราไป เธอสามารถจะทำได้จริงๆเหรอหันสาวดีบลาวหินถามแทนคำตอบหันสาวดีลุกขึ้นจากอาสนะช้าๆพลางกวักมือเรียกตามเรามา เธอบอกสั้นๆ